สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ flywithcream ค่ะ แล้ววันนี้ครีมก็จะมารีวิวนะคะ ชุดทำงานของครีมก็คือชุด แอร์โฮสเตส ว่ามีทั้งหมดกี่ชุด อยากรู้ใช่ไหมคะ ไปตามดูกันเลย นี่นะคะ คือชุดแรกของครีมก็จะเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าแจ็คเก็ต แจ็คเก็ต เดี๋ยว ข้างเดี๋ยวถอดให้ดูก่อนนะว่าข้างในเป็นยังไงนะ ข้างในเนี่ยค่ะ ก็คือตัวสั้นๆตัวเนี้ย อย่างเงี้ยเรียกว่า blouse นะคะ แล้วพอครีมไปทำงานครีมจะต้องใส่แจมแจ็คเก็ตค่ะ แจ็คเก็ต ก็จะเป็นประมาณนี้ แขนยาวยาวมาก แล้วก็หมวก ผ้าพันคอ พันง่ายมากค่ะ ที่จริง เดี๋ยวพันให้ดูเลยก็ได้ อ่ะ อันนี้คือเริ่มแรกนะ ครีมใส่หมวก มีหมวกก็ 1 2 3 4 แป๊บนึงเห็นทันปะ มันอย่างใช่ปะต้องอย่างนี้ค่ะ 1 2 3 4 นี่มัน นี่นะ 1 2 นะคะ 3 4 อย่างนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆรีดลงมาให้มันเป็นแค่เนี้ย พันง่ายมากค่ะ เหลี่ยมธรรมดา ก็พันค่ะ พันแบบนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ เราก็ได้แล้ว หมวกนะคะ กับผ้าพันคอ และที่สำคัญก็จะต้องมี red lipstick ก็คือลิปสติกสีแดง มันเป็นสัญลักษณ์ของสายการบินครีมค่ะ ที่สำคัญแอร์ทุกคนจะต้องมีต่างหูมุก พร้อมกับนาฬิกา <laughs> เพราะว่าเป็นข้อบังคับนะคะ ของทุกสายการบินครีมที่คิมเห็นนะ คือทุกสายการบินค่ะ แล้วมาดูกันนะว่าโอเค พอเสร็จแล้วครีมจะแปลงร่างนะคะ ลืมพูดถึงกระโปรงไม่ได้ไง เดี๋ยวให้ดูกระโปรงแป๊บนึงค่ะ นี่คือกระโปรงเข็มขัดนะ เข็มขัด กระโปรง ยาว ยาว คลุมเข่า ใช่อย่างนี้ แล้วก็จะมี เนี่ย เขาเรียกว่า เดี๋ยวให้ดู เห็นปะ ใกล้ๆ เวทโค้ทค่ะ ผ้าเสื้อกันหนาว ใส่อย่างนี้ ชื่อมันดูน่ารักอะสำหรับครีมอะครีมชอบชุดกันหนาวนะ เสื้อกันหนาวของเขาอะ มันน่ารักมากทุกคนเดี๋ยวใส่ให้ดู ไม่รู้ว่าดีว่าสายการบินเรามี wet coat เอ้ยไม่ใช่ผู้ผิด winter coat นะคะ เพราะว่าชุดกันหนาว เน่ทุกคนน่ารักปะ แต่ยังไม่จบต้องใส่หมวกด้วย มันก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อความอบอุ่น คือตัวเสื้อหนาวนะ หรือว่า winter coat เราจะใส่ในฤดูหนาวที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า 10 องศา ก็คือเหมือนถ้าคิมไปอย่างเช่นมอสโกมันหนาวใช่ปะ มันก็จะต้องใส่แบบนี้ค่ะ แล้วก็จริงๆมันมีถุงมือด้วย แต่ถุงมืออะครีมไม่ได้ซื้อนะ เพราะครีมไม่คิดว่ามันจะได้ใช้ขนาดนั้น แต่เพราะว่าอะไรรู้ปะ มันต้องจ่ายแยก Winter coat นี้นะคะ ก็เป็นชุด บริการบนเครื่องบินค่ะ ก็คือชุดตอนเสิร์ฟหรือว่าทำ service ค่ะ จะรับไก่หรือจะรับไก่กะเพราไม่ใช่นะคะ อย่างบน flight ของเราก็จะมีไก่ย่าง ไม่ใช่ไก่ย่างแบบนั้นที่พูดสเต็กไก่นะคะ เราจะพูดเป็นแบบ grilled chicken What would you like to have, sir? What would you like to have, madam? What would you like to have for your lunch? What would you like to have for dinner? Good morning. What would you like, sir? อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ หรือว่าบางคนก็อาจจะพูดว่า Would you like some chicken? ประมาณเนี้ยเรียกสั้นๆนะคะ แต่ว่าเราจะเรียกกันว่า Would you like some grilled chicken? Or would you like some beef with smashed potato? ประมาณนี้ก็จะเป็นเรียกการเรียกชื่อเต็มนะ เวลาเสิร์ฟหรือว่า service บนเครื่อง หรือเวลาเราเสิร์ฟน้ำใช่ปะคะ ก็จะบอกว่า May I offer you some drinks? ประมาณนี้ แต่ตอนนี้คิมเมื่อยมาก <laughs> โอ๊ยเกร็งขานะ เพราะว่ากล้องอ่ะ มันแค่นี้ไง ไอ้คิมจะต้องแบบย่อลงไป ให้อย่างเวลาตอนเสิร์ฟน้ำนะคะ เราก็จะถาม ไม่มีเก้าอี้อ่ะ อย่างเวลาเสิร์ฟน้ำนะคะ เราก็จะถามว่า What would you like to have some drink? หรือว่า May I offer you some drinks? May I offer you some juices such as apple juice, orange juice ประมาณเนี้ยเท่าที่เรามีตอนนั้นนะคะ แต่ถ้าผู้โดยสารต้องการมากกว่านั้นค่ะ เราก็จะบอกว่า I'll be back later. I'll be back later ก็คือรอแป๊บนึง เดี๋ยวไปหยิบมาให้ค่ะ แต่ตอนนี้คิมเมื่อยจริงๆ เพราะว่าไม่ได้นั่ง ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ ชุดทำงานแอร์โฮสเตส ซึ่งบอกเลยว่ามีหลายชุดเนอะ ไม่มีไม่กี่ชุดหรอก ก็มีแค่ลายแจ็คเก็ต มีหนึ่งบลาส์นะเสื้อแขนสั้นแบบเนี้ย แจ็คเก็ตนะคะ แล้วก็ชุดทำงานบนเครื่องบิน แล้วพอหน้าหนาวก็เปลี่ยนเป็นชุดกันหนาว สวยๆ <laughs> จริงๆมันมีรองเท้าเปลี่ยนบนเครื่องอีกหนึ่งคู่ด้วยนะ แล้วเรียกว่า flat shoe หรือว่ารองเท้าส้นเตี้ยค่ะ แล้วตอนนี้คิมต้องขอตัวไปบินก่อนนะ บ๊ายบาย